อ่ะทุกคนก็สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ช่อง AHLEX นะครับ อยู่ในเกม Infestation SEA ของเราเซิร์ฟแท้ที่เพิ่งมาเปิดใหม่นะครับก็สำหรับคนที่เข้ามาดูช่องผมนี่เป็นคลิปแรกของผมในรอบเกือบสามปี ซึ่งผมเคยทำไปคลิปหนึ่งเป็น WarZ ใน stream นะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำอีก เพราะช่วงนั้นติดเล่น Zone โฟร์ อยู่นะครับ ตอนนี้ผมอาจจะเป็นสายฟาร์มอยู่นะครับ ช่องนี้ช่องผมคอนเทนต์สนุกสนุกสนุกสนานนะครับ ไม่เครียดอะไรนะครับ คนที่หลงเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ด้วย ฝากติดตามด้วยนะ ผมจะผลิตคอนเทนต์อ่าของ Infestation SEA ออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะพาไปฟาร์มนะครับ แบบคนที่ไม่มีซื้อพรีเมียมเนาะ เออ ผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วแหละนะครับ ถ้าคนดูมีอะไรแนะนำผมก็คอมเมนต์เข้ามาได้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มี clan เขาเรียกว่า clan ไหมหรืออะไรวะ community เหรอ หรืออะไร แก๊ง อะไรสักอย่างนะ ถ้าเป็น Zone โฟร์ก็แก๊งนะ เออ คนที่เล่น Zone โฟร์แล้วมาเล่นอ่าเกมนี้เห็นคลิปผมก็ฝากดูหน่อยละกันนะครับ ชาว Zone โฟร์ ซึ่งผมมีเพื่อนที่เล่นเกมนี้มานานเหมือนกันนะครับ เขาทำช่องเกี่ยวกับ WarZ ตั้งแต่เซิร์ฟไหนไม่รู้อะนานแล้วนะครับ เขาเล่นตั้งแต่ตอนเข้ามหาลัยด้วยกันอะตั้งแต่ปีหนึ่งเลย ผ่านมา สามสี่ ปีแล้วตอนเนี้ย อยู่ปีสี่แล้ว จะเรียนจบแล้วนะครับ อีกเทอมเดียว ก็ผมว่าจะไปขอเข้าแก๊งกับเขาอยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้คุยกันกับเพื่อนนะ เออ แต่ผมคุยคร่าวๆแล้วแหละว่าผมจะมาเล่นนะครับ ก็ตอนนี้แบบทำคนเดียวไปก่อนนะ เพราะว่าเขาอยู่แก๊งกับเอ่อของเขาตั้งแต่เซิร์ฟ ไม่ใช่เซิร์ฟแท้เซิร์ฟนี้อะ เออ นะครับ ก็เดี๋ยวมาเมื่อกี้ผมลองไปเล่นมาแล้วแหละนะครับ เนี่ยได้ของประมาณเนี้ย แป๊บเดียวนะ ผมเล่นเมื่อกี้ ยี่สิบ นาทีเองนะเนี่ย ได้ปืนมาเยอะแยะเลยนะ พวกที่มีราคาก็จะเป็นพวกสกาเนาะ พวกปืนแบบ ที่เขาแบบเอาไว้ลงวอลนะ อันนี้จะเป็นพวกปืนยิงผีซะมากกว่านะครับ ยิง Zombie อ่า เดี๋ยวไปเล่นกันนะครับทุกคน ฝากติดตามด้วยนะครับ อุ้ยมืดแล้วเหรอเนี่ย สามทุ่มแล้ว ไม่ได้เอาอินฟราเรดมาด้วย ขออนุญาตนิดนึงนะครับ อมยาแก้เจ็บคอนะผมเจ็บคอ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่น่ามีคนมาดักฟาร์มนะ ในห้องนี้มี สิบสี่ คน เล่นเล่นดึกๆอ่ะจะดีอย่างหนึ่งคือไม่ค่อยมีคนเล่นไป เมื่อคืนผมว่าจะฟาร์มอ่ะ แต่ว่าเขาปิดปรับปรุงเซิร์ฟตอนตีห้าหรือตีสี่วะ ถึงเก้าโมงเช้าเลยนะ เมื่อคืนเนี่ย ผมว่าตั้งใจว่าจะมาทำคลิปแต่เมื่อคืนแล้วแหละ อะไรเนี่ย อ๋อเข็มฉีดยา มีที่ให้ขึ้นเปล่าวะ วิ่งมาแบบไม่มีจุดหมายเลยเนี่ย มีรถให้ขึ้นไหมเนี่ยเมืองเนี้ย รถไถได้เปล่าวะทุกคน อูมืดมาก ไม่มีอินฟราเรดนะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ถ้าเสียงเกมดังกว่าเสียงไมค์ขออภัยด้วย แต่ผมรู้สึกว่ามันจะจะดังไปเนี่ยตอนเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นเสียงพวก Zombie หรือเปล่า ปิดไว้ก่อน เอาเบาๆเลย อูฟาร์มยากเลยเนี่ยมืดผมลืมเอาอินฟราเรดมาด้วยนะ ไม่ได้เล่นนานนะ สามปีเลยนะทุกคน WarZ เนี่ย อันนี้คือแบบเล่นครั้งแรกในรอบสามปี แล้วก็เป็นคลิปแรกในรอบเกือบสามปีเหมือนกันนะครับ เนี่ยเราก็แบบฟาร์มหาของไปเรื่อยๆก่อน พวกขยะนี่ก็เก็บไม่ได้นะ แต่ผมเอากระเป๋าเล็กมานะครับ ก็เลยแบบ ไม่ได้เก็บสักเท่าไหร่ ตอนนี้ก็หารถ ผมหารถมาตั้งแต่ออกมาแล้วนะ ยังไม่เจอรถเลย ใน map มันจะบอกนะว่ารถ drop อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เนี่ยเยอะเลย แต่ผมวิ่งตาม ผมวิ่งแต่เนี้ย เนี่ยวิ่งขึ้นมาตรงเนี้ย สี่แล้ว ยังไม่เห็นรถเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเมืองข้างบนต่อนะครับ เมืองนี้เลย เล่นขอบๆเอาครับ เล่นขอบเมืองชานเมืองอะไรเงี้ย ถ้าเข้าไปในเมืองลึกๆมันเจอคนเยอะครับ มืดมากเลยว่ะทุกคน <laughs> เล่นยากอยู่นะ ไม่ได้เอาอินฟราเรดมา คลิปแรกนะครับ คลิปแรกทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดในคลิปนี้ก็ขออภัยท่านผู้ชมล่วงหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเมืองข้างหน้ากันไปฟาร์มต่อครับ เผื่อเจอกระเป๋าที่ใหญ่ขึ้น อืม เล่นยากบอกเลย อินฟราเรดตอนนี้มันเป็นสีเขียวใช่ไหม เท่าที่เห็นในเพจประกาศ แต่ว่าถ้าอยากได้เป็นสีธรรมดา เราต้องไป craft เอาใช่ไหม เราต้องหาของไป craft เอา อ่ะ ใครมีคำแนะนำอะไร คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ คนที่เล่นเกมนี้บ่อยๆนะครับ เราไม่ได้เอาไนท์มาชิบหายเลย ผีมาทางไหนวะเนี่ย ได้ยินแต่เสียง แสงหน้าจอก็เพิ่มจนสุดแล้วเนี่ย อ่ะ ขยะ เก็บทิ้ง เอาทิ้งไปก่อนแล้วกัน ยังไม่ได้ใช้ อ๋อ นี่ไง มันจะมีให้คราฟอยู่ อ๋อ ยังไม่มีเหรอวะ เห็นในเพจประกาศบอกว่าถ้าอยากได้ไนท์สีแบบสีธรรมดาที่ไม่ใช่สีเขียวอ่ะ ให้เอาไปคราฟเอาอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าคราฟตรงไหน โอเค เริ่ม เริ่ม เริ่มมองเห็นแล้ว เริ่มมองเห็นแล้ว เมื่อกี้มืดมาก มองไม่เห็นเลย นี่เริ่มมองเห็นขึ้นนิดนึงแล้ว ขนม เอ็ม อาร์ อี คนที่ไม่มีเซิร์ฟพรีเมียมฟาร์มก็อาจจะอันตรายนิดนึง หรือว่าถ้าอยากให้แบบไอ้นี้ก็เล่นตอนกลางคืนครับทุกคน เล่นช่วงดึกๆนะครับ คนจะได้ไม่เยอะ กระเป๋าเล็กจังเว้ย ซึ่งตอน ไอ พี Pre-Register อะมันมีกระเป๋าใหญ่มาให้อยู่นะ แต่ผมลืมเปลี่ยนกระเป๋าลงมา เอ เอ หนักเกินเก็บไม่ได้ อันนี้อะไรอะ สไนแป้งๆใช่ไหมเนี่ย น้ำหนักเกินเก็บไม่ได้ครับตอนนี้ แต่ต่อครับทุกคนเราไปหาเอารถข้างบนนู้นดีกว่า เผื่อมี ที่นี่ไม่ค่อยมี เอ่อ ไม่ใช่แหล่งฟาร์มสักเท่าไหร่ เดี๋ยวดึกๆ น่าจะได้ฟาร์มกันแบบยาวๆแล้ว ตอนนี้คนเริ่มลดแล้ว เหลือสิบคนแล้ว จากสิบสี่คนเมื่อกี้ ตอนผมเข้ามาเล่นช่วงประมาณสามทุ่ม ยี่สิบกว่าคนน่ะ เซิร์ฟเนี้ย ปีนเขาขึ้นไปเลยหรอ รถอยู่บนเขาเหรอเนี่ย อย่างที่บอกครับทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ หรือใครมีคำแนะนำยังไงก็คอมเมนต์มา ใครมีคงมีแคนเล่น วอคงวอแคนนะครับ หรือวอกิว วอแก๊ง <laughs> มีคำแนะนำอย่าง อย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ วันสำคงวันสำคัญอะไรไม่มีเขาหรอกนะครับ เวียนทงเวียนเทียนไม่ได้ไป สงกรานต์ก็ทำคลิป ปีใหม่ก็ทำคลิป เวียนเทียนก็ทำคลิป ลอยกระทงที่จะถึงเนี่ยก็น่าจะได้ทำคลิปเหมือนเดิม ชีวิตติดคอนเทนต์ <laughs> ไม่ทำก็ไม่มีตังค์ใช้แค่นั้นแหละ ไม่เห็นมีรถเลยผม มีจริงไหมเนี่ย drop จริงไหมเนี่ย เออ ส่วนใครที่มี เอ่อ แนะนำว่าเมืองไหนที่แบบเป็นเมืองฟาร์มดีๆอ่ะ เท่าที่ผมเคยเล่นนะ นานแล้วแหละ Infestation อ่ะ ตั้งแต่เซิร์ฟแท้งแต่ประถมเลยอ่ะ ผมจะชอบมาฟาร์ม มาฟาร์มเมืองนี้ครับ เมืองข้างบนเนี้ย แล้วก็นอลาด แล้วก็แอร์พอร์ตนะครับ จำไม่ได้แล้วว่าเมืองไหนเป็นเมืองไหนตอนเนี้ย ล็อกกี้อยู่ตรงไหนวะ จำไม่ได้วะ รีเซ็ตใหม่เลยเนี่ย เนี่ย แอร์พอร์ตเนี่ย อันนี้เป็นเมืองฟาร์ม คนแบบฟาร์มเยอะๆอ่ะ ไม่เห็นมีรถเลย โอ้โหล่อกูวิ่งมาซะไกลเลยชิบหาย ไม่มีเมืองด้วยเดี๋ยวไปเมืองนี้แล้วกันแล้วก็เมืองเนี้ยมันจะเป็นพวกตึกใช่ไหมไอเมืองตรงเนี้ยจะเป็นพวกตึกใช่ไหมแล้วก็จะมีบอสอยู่ด้วยนะครับ คนก็ฟาร์มเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเห็นเนี่ยเห็นเพื่อนผมลงคลิปใน YouTube ฟาร์มอยู่นะครับก็ไปดูได้นะเออมันเก่งอยู่มันมันเล่นมานานนะครับชื่อช่องอะไรวะผมลืมโกโจนะเออน่าจะใช่โกโจพิมพ์ใน YouTube WarZ พิมพ์ว่า WarZ Infestation SEA อ่ะมันก็ขึ้นช่องมันแล้วนะ ที่ผมค้นหาใน YouTube อะขึ้นเลยระหว่างนี้คลิปนี้ก็อาจจะแบบคุยกันไปเรื่อยนะทุกคนไม่ได้มีอะไร ทำเลยคลิปแรกว่าจะมาฟาร์มให้ทุกคนดูไม่มีรถให้ขี่เลยเนี่ยเดี๋ยววิ่งไปสักพักก่อนเอ้ยข้างหน้ามีจุดฟาร์มอยู่จุดหนึ่งทุกคน อ่ะเราได้ที่ฟาร์มแล้ว คุณแต่ไม่มีของหล่นไว้เลยเว้ย เงียบกิ๊บ ยิงผีตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคมีเมืองอยู่ข้างหน้านั้นเรา ไปเมืองนั้นเลย เอ้ยมีคนบีบแตรว่ะ อยู่ไหนวะไม่เห็นมันมืด คนบีบแตรทุกคน คนมาฆ่าผมแน่เลยเนี่ย ไหนวะคลิปแรกกูโดนรูดแล้วอยู่ไหนวะไม่เห็นอ่ะมันมืดอ่ะ เหมือนมีคนอยู่อะน่ะใช่คนปะน่ะ ผมมองไม่ได้เลยไม่ได้เอาอินฟราเรดมาทำไมผมวิ่งมานานแล้วไม่เจอรถเลยวะเมื่อกี้ได้ยินเสียงบีบแตรแล้วก็เสียงปืนตามมาปั้งปั้งปั้งหลายนัดอยู่เหมือนกันนะใครจะรูดใคร ผมว่าผมน่าจะโดนเพราะว่าไม่ได้เล่นนานมากเมื่อไหร่จะเช้าเนี่ยโอ้โหตีสองสี่สิบ โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วข้างหน้าข้างหน้าทุกคนกระเป๋าเต็มด้วยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม แล้วใครบีบแตรรถวะ มันเป็นเสียงอะไรอะทุกคน นั่นนั่นนั่นเขาอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เขากำลังฟาร์มเฮ้ยกี่คนวะน่ะ เอาคนเดียวคนเดียว ขอเต็มด้วยไม่น่าเห็นผมนะเฮ้ยกำลังฟาร์มแบบสบายใจเฉิบเลยแต่ต้องอ้อมต้องอ้อมหน่อยแต่แม่งมืดเว้ยผมไม่มี night เว้ยถ้ามี night เล่นง่ายเลยเนี่ย นั่นไงนั่นไงนั่นไง นี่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 ใครวะเนี่ย ถือปืนเอ้ยสองคนเหรอ สองคนทุกคนสองคนสองคน ชิบหายแล้วไม่ใช่คนเดียวด้วยสองคนนึกว่าคนเดียวกระเป๋าเต็มทั้งสองด้วย เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อน เขาจะทำอะไรต่อโอ้กระโดดกระโดดกันแบบสบายใจเฉิบเลยผมจะโดนผมจะโดนเขาเก็บหรือเขาจะเก็บผมแต่ตอนนี้ผีล้อมรอบถ้าผีเดินมาเนี่ยเรียบร้อยเลยเนี่ยถ้าสไนนี่โอ้โหส่องเลยเนี่ย <laughs> แล้วก่อนเขาทำอะไรวะเขาทำอะไรต่อวะ เฮ้ยสามเหรอ สามชิบหายแล้วใช่ไหม มีคนนึงวิ่งล่อผีสามตัว จะมาเป็นตี้เลยครับสามคนครับ เฮ้ยแล้วมีผีเดินมา สามคนครับท่านผู้ชม สี่มีมีคนขี่รถมารับด้วยคนนึง ไปแล้ว รถล่อผีไปหมดแล้วทุกคน <laughs> รถมันไปด้านหลังว่ะ เฮ้ย มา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  ไปแล้ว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  สี่คนเลยท่านผู้ชมเขามาเป็นตี้เลย ผมคนเดียวเนี่ย เอาไงเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกของเนี่ยเดี๋ยวหาใหม่ ตายก็ตายวะ แม่งเล่นวันแรกเจอตี้ใหญ่เลย เฮ้ย คนนี้อยู่คนเดียวว่ะ คนนี้อยู่คนเดียวว่ะ เพื่อนขี่รถไปไหนแล้ววะ แยกกันเหรอ เดี๋ยวอ้อมก่อน หาทางอ้อมก่อน เชี่ยไม่มีทางไปเลย ขึ้นรถอีกแล้ว โอเค เขาล่อผีไปแล้ว เขามาสี่อ่ะ ผมกลัวแบบเพื่อนมาซ้อนอ่ะ เขาดิสเหรอ หายไปแล้ว ถ้าผมมองเห็นผมใส่แล้วนะเว้ย เอาจริง แม่งมองไม่เห็นเฉยๆเนี่ย แต่รถเขายังอยู่นะ ไม่รู้เขาวิ่งไปไหนแล้ว โอเค เริ่มสว่างแล้ว เริ่มสว่างแล้ว เริ่มมองเห็นแล้ว เพื่อนน่าจะแยกออกไปแล้วใช่ไหม ตอนนี้ในเซิร์ฟเหลือเก้าคน กลัวเพื่อนเขาดักอยู่อ่ะ ประเด็นอ่ะ ยิงไกลโดนไหมทุกคน มันตายไหม เขาน่า เขาใส่ชุดเต็มน่าจะตายยากอยู่นะ กระสุนยี่สิบหกนัด ผีมาอีกแล้ว เดี๋ยวรอเขาแบบเก็บอีกรอบนึงก่อน สว่างแล้ว สว่างแล้ว เริ่มมองเห็นง่ายแล้ว เดี๋ยวรอผีรอบๆไปหมดก่อน เดี๋ยวตัวนี้ เหลือตัวนี้ ไม่ใช่ยิงหมดไวจังวะ แผนรอบสังหารเราจะโดนสังหารเองหรือเปล่า ผีล้อมรอบเลย เมื่อกี้ผมไม่กล้าวิ่งไป อิ่มยังเพื่อน อิ่มยัง โอ้โห ผีเดินมาทางนี้ ชิบหายแล้ว แผนล่ม เพราะ Zombie นี่แหละ ดูทรงแล้วเนี่ย ไปเรียกผีอีกรอบนึงไปเพื่อน เรียกผีอีกรอบไป เร็ว เรียกไปหน่อย เรียกไปหน่อย เอ้า ชิบหายมันดิสว่ะทุกคน โอ้โห จบแล้ว กูก็รอตั้งนานไอสัตว์ดิสเฉย อ้าว แล้วแผนที่จะฆ่ามันล่ะ ทุกคนจบ จบไหมเนี่ยแผนเนี่ย โอ้โห <laughs> ไอสัตว์เอ้ย รอด รอด แบบหลบตั้งนาน ดิสเฉยเลย จบเลย มันยืนดิสตรงเนี้ยเมื่อกี้ นึกว่าเคลียร์ของอยู่ไง เห็นมันยืน สักพักแม่งออกไปเลย โอ้โห เสียดาย <laughs> อะไรวะ วางแผนดักยิงเขาตั้งนาน สุดท้ายแม่งดิส ผมไม่น่าแบบใจเย็นเลย ใจเย็นเกินไปไง จนมันดิสออกไปแล้ว โอ้โห จบกัน แผนที่วางไว้นานแสนนาน ไม่ใช่อะไรเว้ยที่ผมไม่เข้าสักที ผมกลัวเพื่อนเขาวงวกกลับมาเว้ย เขามาเป็นตี้สี่คนเลยอะ หมดกันแผนที่วางมา โอเคไม่เป็นไร เราไปฟาร์มเอาดีกว่า อุ้ย ปืนร้อยนัดไม่ใช่หรอ ปืนเนี้ย เจอร้อยนัดว่ะ ไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ฟาร์มไปก่อน ไอตัวนั้นออกไปแล้วแหละ ไม่น่ากลับเข้ามานะ ส่วนเพื่อนมันยังไม่เห็นชื่อเลย แต่จำชื่อไอตัวที่ดิสไปเมื่อกี้ได้อยู่ อุ้ย เจอไนท์ เจ็บใจนัก วางแผนฆ่าเขาตั้งนาน สุดท้ายเขาดิสจ้อย มัวกลัวไง เออ ไม่ได้เล่นนานนะ ก็เลยแบบกลัวๆนิดนึง กลัวเพื่อนเขามาดักไง อีกทีหนึ่งว่าเพื่อนเขาแบบขี่รถอ้อมไว้เลยอ่ะ ขี่รถวนเลยอ่ะ โอ้โห น่ามาว่ะ ตอนที่เขายืนยิงแบบเนี้ย เพราะว่าเขาไม่ได้มองไปมุมนู้นอยู่แล้วอะ ผมหลบอยู่ หลบอยู่ตรงนู้นอะ เขามองแต่แบบฝั่งเนี้ย เออว่ะ คิดไม่ถึงว่ะ ประสบการณ์ครั้งแรกจริง <laughs> เจอตีสี่ ตื่นเต้นเกินทุกคน ครั้งหน้าไม่พลาดแน่ ไอ้พ่อหนุ่ม ครั้งหน้าข้าจะจัดการเอง เราขึ้นไปเมืองข้างบนเลยดีกว่าวะ น่าจะไปเจอไอ้พวกสามตัวที่ขับรถหนีไปอยู่นะ ผมว่า ขับรถไปเมืองนี้เลย ปืนน่าจะพอมั้ง ไม่รู้พอหรือเปล่านะ กระสุนไปยิงบอส มีร้อยนัดด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเลือดเซิร์ฟนี้เยอะไหมสำหรับบอสนะครับ ไป เมืองข้างบน ถ้าเมืองไหนมีบอส ผมว่าน่าจะมีคน เชื่อไหม ผมว่าผมขี่รถเข้าไปใกล้ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวได้ยินเสียงรถ เดี๋ยวโดนดักเอานะครับ จะมาฟาร์ม แต่กลับโดนเขาดัก นี่ก็ไม่เอา จะมาดักเขาแต่เขาดิส นี่ก็ไม่เอา นี่ก็ไม่กล้า เออ เดี๋ยวก่อนเถอะ เดี๋ยวก่อนเถอะ เล่นไปนานๆ เดี๋ยวคงกล้าเองแหละนะครับ ไม่ได้เล่นตั้งสามปีเลยนะ คิดถึงมาก เกมเก่าๆที่ผม ที่ผมเล่นตอนนี้มีแต่เกมเก่าๆเลยนะ FIFA Zone โฟร์ WarZ นะครับ เกมเก่าทั้งนั้น มีคนปะเนี่ย ข้างหน้านี้น่าจะไม่มีเมืองที่มีบอสขี่ขึ้นไปอีกใช่ไหม ขี่ขึ้นไปอีกนะ อยู่ข้างบนถ้าผมจำไม่ผิด เมืองนี้สงบ ไม่น่ามีคน รถติด ชิบหายแล้วทุกคน อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เวรกรรม แล้วกูจอดติดโขดหิน โอ้ วิ่งอีกแล้ว เวรกรรมอะไรวะเนี่ย โอ้โห ยี่สิบสามคน คนก็จะคิดเหมือนกันแหละเนาะว่าฟาร์มดึกๆแบบจะไม่มีคนอ่ะ คนก็เลยแบบเข้ามาเล่นตอนดึกใช่ไหม ผมว่าน่าจะเป็นคิดเหมือนกันหมดนะ ยิงบอสได้ไหมเนี่ยทุกคน กระสุนกี่นัดวะเนี่ย ไม่รู้จะตายหรือเปล่านะ ถ้าไม่ตายก็ค่อยดูกันอีกทีนึง โอ้ เจอรถแล้ว โอเค สักที วิ่งมาตั้งนาน เพิ่งเจอรถ safe zone อยู่ตรงนี้ ใกล้ๆอยู่ พอดี โอเค มีคนปะเนี่ย มีคนกูเรียบร้อยนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวบอสมา ไม่เป็นไร ขี่เข้าไป ไม่น่ามีคน โอ้ บอสมา ไป อุ้ย ทำไมเลือดผมลดเยอะจังอะ อะไรวะเนี่ย เลือดไหลเหรอ?
เราขึ้นไปฝั่งนู้นดีกว่าวะ กลัวแบบมีคนมาแบบมันโล่งเกินตรงเนี้ย มีที่ขึ้นอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ขึ้นได้ปะวะ เอ้ย มีกล่องด้วย อุ้ย มันมา มันมาว่ะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกู เกือบตาย <laughs> เมื่อกี้ได้อะไรวะ โอ้โห เสี่ยงชีวิตไปเอากล่องชัดๆ เกือบตุยครับ <laughs> ตายไหมเนี่ยทุกคน ปืนแค่เนี้ย ร้อยนัดอะ ต้องยิงตรงไหน ต้องยิงหัวไหม เมื่อก่อนยิงตรงหน้าอกนะ ตอนที่เล่นตอนเด็กๆเลยอะ ตายดิวะ เลือดมันจะเยอะไปไหนเพื่อน กระสุนไม่น่าพอผมดูทรงแล้ว เอ้ย ตาย สัตว์ดรอปเงินเท่าไหร่เนี่ย เสี่ยงชีวิตเพื่อกล่องกล่องเดียว ได้กล้องนะสรุป ได้ดอลลาร์เท่าไหร่เอ่ย พันหก เยอะมาก <laughs> เอ้ย เหมือนมีคนวิ่งว่ะ ผีมันเดินตามใครวะ กระเป๋าเต็มอีก ผีมันเดินตามใครทุกคนเมื่อกี้ ไม่มีคนจริงด้วย โอเค ฟาร์มสบายแล้ว ขับรถชนแรงๆเลือดมันลดใช่ไหม เมื่อกี้ที่เท่าที่ผมสังเกตนะ คำรามซะน่ากลัวเลย ตอนนี้ยาเราหมดนะ ต้องหายาแล้ว เมื่อกี้แบบวิ่งไปแบบ ไอ้เขาเรียกว่าอะไร ไอ้ความ ไอ้ขีดที่วิ่งอ่ะ มันหมดพอดีอ่ะ แม่งใจหายลดต้นคอเลย เกือบตุยแล้ว บอสกี่นาทีมันเกิดวะทุกคน ใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยดิ เราขี่รถไป safe zone ก่อนดีกว่า ไปดิส ไป safe zone ก่อนดีกว่าทุกคน คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะ บอส แบบเปิดศักราชคลิปแรกให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพยายามผลิตคอนเทนต์ออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน โอ้ โว้ว โว้ว ไอ้เหี้ยรถแรงจัด โอเค จำได้แล้ว เมืองนี้คุ้นๆมาก แต่ชอบดักกัน ดักกัน ดักกันฟาร์มแบบเวลาเข้า safe zone อะ ดักฟาร์มเข้า safe zone อะ เวลาคนฟาร์มเสร็จใช่ไหม ตอนนั้นผมเล่นกับเพื่อนก็จะมาดักอยู่เมืองข้างๆเนี้ย เนี่ย เมือง เมือง เมืองเนี้ย นะครับ อ่ะ ได้ของประมาณนี้แหละนะครับ วันนี้คร่าวๆแล้วกัน คลิปแรกเปิด คลิปแรกนะครับ ฝากที่ท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วย เอ้ย อันนี้กล่องอันนี้คืออะไรวะ ได้จาก Pre-register อะทุกคน อ๋อ กล่องสุ่มปืน โอเค ได้ อีโว มาสามอัน ไปสองกระบอก อีโว สาม สองกระบอก แล้วก็ปืนร้อยนัดอีกหนึ่งครับ พอดีเลยเอาไปฟาร์ม ฟาร์มบอส เมืองยิงบอสก็ไม่ได้ห่างจากตัวเราสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมาทำอะไรอีกใน Zone โฟร์ ซี ของเรา Infest Zone โฟร์ อะไรวะ Infestation SEA นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน อ้อ มีการคราฟนะครับ ต้องไปหาพวกชิ้นส่วนนี้มาครับ เยอะอยู่นะ เฮ้ย อันนี้เอา เอ็ม สี่ มาแลกก็ได้ปืนนี้เลยเหรอ เอ็ม สิบหก ไม่ใช่ เอ็ม สี่ อันนี้ เอ็ม สี่ ได้ปืนนี้เหรอ ใช้เงินห้าร้อยด้วย ใช้ดอนห้าร้อย ผมมีดอนเท่าไหร่วะ มันดูดอนตรงไหนอะ อ๋อ นี่ไง มี เจ็ดพันเก้า ฟาร์มมาเมื่อกี้ โอเคทุกคน อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ